ได้เลยทุกคน เออ
This is how we do. For me and for you too. For you too. Hey, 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 hey. For me and for you too. This is how we do.
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
For you too.
สวัสดีครับผมและนี่คือ
สวัสดี
BUS ค่ะขอเสียงดังๆกับ BUS ค่ะ
This is how we do.
โอ้เนี่ยลูกหลาน
เชิญค่ะ
เชิญนั่งเลยลูก
เชิญนั่งค่ะคุณ สวัสดีครับ คือหล่อใสเหมือนเดิม
เปล่งประกายสุด
รู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย เมื่อได้เจอหน้าน้องๆทั้งสิบสอง
เออๆ
นี่แหละเป็นยังไงล่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆทักทาย บี อาร์ ที่อยู่ที่นี่กับทางบ้านหน่อยดีกว่าค่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ ลิฟต์หล่นแล้วหนึ่ง
มือไม้สั่นมือไม้สั่น เออ อ่ะพร้อมนะลูกนะ ทุกคนพร้อมนะ โอเค เดี๋ยวให้ทักทายก่อนเลยหนึ่งสองสามไปค่ะลูก
Seven, eight, nine.
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
นี่นี่นี่แล้วปกติอ่ะด้วยความที่ตอนเนี้ยที่ไวรัลมากๆคือ fanchant ของแฟนๆใช่ไหม
ใช่
พี่เราเลยอยากให้น้องๆอ่ะทำ fanchant ของตัวเองได้ไหมได้ไหมเราทำได้ไหม
ท่องเลยไหม
เราท่องได้ไหม
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไป fanchant เนี้ยมันจะกลายเป็นสูตรคูณของน้องๆรุ่นเบต้าละมันจะต้องกลายเป็นสูตรคูณท่องอะไรกันแบบนั้นเลย
แต่จริงๆอยากให้แบบท่องไปด้วยแล้วก็เหมือนเต้นท่า
ทำท่าไปด้วย
ที่น้องมายเขาคิดให้อ่ะ
อ่า
ได้ได้ที่เราทำในคอนเสิร์ต
ได้ครับ
ได้
ก็คือชื่อใครชื่อมันเลยใช่ไหม
ทำพร้อมกัน
ทำพร้อมกันเลย
เอางี้ไหมเอางี้ไหมเล่นสนุกสนุกกัน เดี๋ยวให้ให้ บี อาร์ ร้องแล้วเดี๋ยวเราเต้น
อ่ะได้
เพราะว่าอะไรครับเปอร์
เพราะว่าเอาสมมุติถ้าเราถือไมค์เราก็เต้นไม่สะดวก
หรือว่าเราร้องแล้วเขาเต้นล่ะ
น่าดีนะก็ดี
ต้องต้องร้องจับไหมฮะ
อ่ะเอาแบบไหนก็ได้ที่พวกหนูสะดวก
โอเคได้
นะลูกนะโอเค
แต่ว่า บี อาร์ ช่วยกันได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ มันจะได้กระหึ่มเสียงดังๆ
ได้เนาะ
โอเค
ได้อยู่แล้ว
มา พร้อมนะหนึ่งสองสามไป
พัชวี มาร์คริส ขุนพล ชุติวัฒน์ คิม Jinwook ชยานนท์ณัฐกิจ Phutatchai เดชาวัฒน์ อชิรากร จั๋ง พี
ภีมวสุ B U S Bus is well B U S Bus is well
Jinwook เขาแบบหันซ้ายอย่างเดียวเลยอ่ะเขาไม่ได้มอง
เขาลอกไม่ได้ไม่ได้
อย่าทำผิด
นะ
มันคือเป็นปรากฏการณ์มากนะ น้องๆเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้ลูกเด็กเล็กแดงทุกคนคือต้องท่องอันนี้ได้หมด
ลูกเด็กเล็กแดง
จริงๆเธอ
เห็นไหม
เออ
เออ บอกแล้วไม่ต้อง แล้วสองหนึ่งสองอ่ะท่องอันนี้แทนเออ
น่ารักมากๆนะคะแล้ววันนี้เราก็ต้อนรับหนุ่มๆในฐานะของ
ค่ะ
Presenter ของ โฟร์ ยู ทู Melted Yet นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วที่มาของลิปละลายพวกนี้มันเกิดจากการที่แฟนๆ หรือว่า บี อาร์ เนี่ยเรียกร้องว่าอยากให้ทำลิปปากฉ่ำเขาก็อ่านได้จัดให้
อืม
แล้วก็ครั้งที่แล้วที่ โฟร์ ยู ทู Live กันไป เราแบ่งกันเป็น สอง วันเนาะ
อืม
บี อาร์ บอกว่าอยากเจอพร้อมหน้าพร้อมตากัน สิบสอง คน ก็จัดให้อีก พี่โฟเขาก็รับฟังเราอ่านทุก feedback ตลอดนะคะ ก็เลยมีวันนี้เกิดขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องนี่เขาต้องเรียกเราว่าเขาต้องเรียกว่าพี่โฟแล้วนะพี่โฟ โฟร์ ยู ทู โอเคนะหลังจากนี้ไปเรียกพี่โฟนะเออเพราะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะ
ได้พี่โฟ
บี เอส รักพี่โฟกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอกันบ่อยๆด้วยนะคะแล้วก็ได้ข่าวว่าเปิดตัวปุ๊บติดเทรนด์ขายดีสุดๆทำถึงมากๆเพราะว่า box set หมดภายในสองนาที
โอ้
โอ้นี่คือการมาร่วมงานกันอีกหนึ่งครั้งรู้สึกยังไงบ้างมาร่วมงานกับทาง โฟร์ ยู ทู อีกรอบหนึ่งคนไหนก็ได้ลูกใครก็ได้
อย่าหันขวาหันซ้าย
อืม
พี่โฟฟังอยู่นะ
ไม่วันนี้พี่รันน่ารักจัดอะ
พี่อลันไปไปพี่อลันไหนๆก็ยกไมค์ขึ้นมาละ
โอเค
พี่อลันน่ารักสุดแล้วนะให้พี่อลันพูด
เออพี่รันน่ารักเอาเลย
เออ เรารู้ถูกจุดนะเนี่ย
พี่อรันพี่อรันเป็นทุกอย่าง เมื่อกี้ก็มาลองไฟให้น้อง
ใช่ ใช่
ครับผมก็นี่ก็เป็นคอลเลกชันที่ สอง ของพวกเรากับ
อืม
โฟร์ ยู ทู นะครับ ก็ happy มากๆ ครั้งที่แล้วก็เป็น Lip Matte Heart X
อืม
ทีนี้ก็เป็น Melted Yet เป็นลิปฉ่ำที่ผมรับรองผมได้ใช้ทุกวันแน่
อืม ครับ
ครับผมดีใจมากๆครับที่ได้มีคอลเลกชันที่ สอง แล้วก็หวังว่าจะมีคอลเลกชันต่อไปเรื่อยๆ นะครับ
นะครับ มีนะครับด้วย
นะครับ
เอาข้างหน้าข้างหน้าอีกสักคน
คือแบบว่าครั้ง ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าดีใจแล้วครั้งสองนี่ดีใจยิ่งกว่าถ้าสมมติทุกคนอยากให้มีครั้งสามเนี่ยทุกคนก็ต้องบอกว่าอยากได้ลิปอะไรเพิ่มเป็นแบบที่สามนะครับ
เนาะ
บอกพี่โฟได้พี่โฟรับฟังอยู่แล้ว
เออ ลองไป create แล้วก็ไป่แบบว่าคอมเมนต์แล้วก็หรือวันนี้เล่นแฮชแท็กกันเยอะๆแล้วก็บอกกันในนั้นก็ได้เนาะ
นี ค่ะ แล้วก็แต่ละคนแน่นอนก็ต้องมีเหมือนสีแล้วก็เบอร์ของตัวเอง
ค่ะ
ใช่ครับ
พอจะแชร์ได้ไหมว่าใครเบอร์อะไรสีอะไรยังไงบ้าง
อ่า
อ่ะเริ่ม
โอ้
ได้เลยฮะ
เลย
ถนัดถนัดเลย
เบอร์
สิบสอง คนเนี่ย
เออ
ศูนย์หกอ่าไม่ใช่
เฮ้ย
ของพีมศูนย์หกเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเล่นมุกครับ
จะเล่นมุกจะเล่นมุกขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะ
อ่าไล่ไล่ยังไงครับ
ไปก่อนไป
อะไรแต่น้องมาก็ได้
มาก็ได้ครับ
ครับ
ของมาร์คเบอร์ศูนย์หนึ่งครับ
ศูนย์หนึ่ง
น้องมาร์ค
เบฟนะครับ
เบ
อ่า
ฟ
ใช่เหรอชื่อชื่อเบฟเหรอ
ใช่ชื่อเบฟครับ
มาร์คจิน
อ่า
มันเป็นโทนยังไงบ้างลูกว่าไป
เออ
ต้องลองครับ
เออ
หมายถึงลิปอะเป็นโทนยังไงบ้าง ก็ต้องลอง
ต้อง ต้องลอง
อ่ะลองแกะไหม
อ่า
อ่ะลองไหนลองเปิดให้พี่ดาวดูสิลูก
ถ้าดูจากฝาก็จะเป็นชมพูละเลื่อละเลื่อไหม
เออ เนาะ
ใช่
ดูเป็นเบฟจริงๆอ่ะเบฟ
ไป
ผมว่าสีชมพูผมก็แยกออกมานี่ว่าสีชมพูเลย
เออ
สีแบบสี
เออ
ที่รักเลยครับ
เอ้ย สีเบฟไง
เพราะว่าเบฟใช่ไหม
เพราะว่าเป็นเบฟครับ
อ่า
อ่า
โอเค อ่ะสลับไปฝั่งนู้นบ้างก็ได้ค่ะ สลับสลับกันไหม
ทีทีที
เอาเอาหาที่ก่อนอะ
ได้ครับ ของผมสีสิบห้าครับชื่อว่า Kiss
โอ้
เฮ้ย
ย
แต่ไม่ใช่ Mark คริสนะครับอันนี้เป็น
คิดมากด้วย
Kiss แบบ Kiss K I S S
คิดแบบจุ๊บ อ่าไหนสีมันเป็นยังไงสิลูก
Kiss
สีมันจะแบบว่ ผมเห็นเขาชอบสีนี้กันนะมันเป็นสีนูนๆนะของคนอื่นอาจจะออกโทนแบบชมพูชมพูแดงๆหน่อยแต่ผมจะแบบสีนูนๆสามารถแบบใช้ได้ตลอดเวลาครับมันดูแบบ
อืม อืม
ธรรมชาติ
เหมือนแบบผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมด
จริงฮะ
ใช่ไหมลูกอืม
โอเค มาฝั่งนี้ Phutatchai ครับ หนูได้สีอะไร
ของผมเป็นสีศูนย์สี่ครับผม
ชื่อสีว่า
U ครับ
ยู
U
เฮ้ยไหน
U U ก็นี่แหละครับ อยู่บนปากผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็
เออ
ทาทามารีวิวให้ทุกคนดูแล้ว
คือ U ย่อมาจาก U บนปาก
อยู่บนปากหมี
นะ
อยู่บนปากหมีตอนนี้ใช่ไหมลูกแล้วมันเหมาะมาก
เป็นชมพู เป็นชมพูแบบ
ก็จะสีแบบสดใส
อืม
อ่อนๆครับผมก็อย่างแบบของเฉดเฉดจั๋งจะมีความแบบเข้มเข้มกว่าผม
อืม ครับ
จริงๆผมว่ารู้แล้วแต่คนเลยว่าจะหยิบอันไหนมาใช้ในวันไหนครับผม
อื
อืม
ม
โอเค
โอเค อ่ะอ่ะได้ตาเราแล้วลูก Peemwasu
พิมพ์ใช่ไหมครับอ๋อของพิมเป็นเบอร์สิบสองครับผม ชื่อว่าฮักครับผม เป็นแบบยักษ์
เออ
หักเจ้าหลายสี
ตัวสีเขียว สีเขียววะ
เขียวพอเลยเขียว
สีเขียวฮักเจ้าหลายค่ะ
ไม่ใช่คนละฮัก
คนละฮักคนละ
ตาเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ฮักที่แปลว่ากอด
อันนี้ฮักเจ้าหลายเฮ้ยเอ้ยฮักแปลว่าก่อนนั่นแหละฮักที่แปลว่าก่อนครับของผมจะเป็นสีแบบว่าแดงๆแบบว่า
เออ เหมาะกับตัวจี๊ดอย่างเรานะ
แดงแดง ใช่แบบแซ่บๆอะไรเงี้ยเออ
อืม
เออ
แบบเหมือนเหมือนกินส้มตำมาปากเป็นสีนี้ใช่แบบปากไม่แดงไม่มีแรงเดินอะไรเงี้ย
เออ
เออเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เออ อ่ะไปต่อ
พี่ไทย
ผมเบอร์สิบสี่ครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ครับ
Rain
อย่าแซวเพื่อน
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าว Rain ครับ Rain นี่ Rain
เรน
อ่า
เรน
เออ
มันเป็นยังไงลูก
Rain ก็
แปลว่าอะไร
ก็คือฝนไง
อ่าแล้วทำไมฝนเป็นสีอะไร
เออ
ก็คือเอาจริงเวลาฝนตกอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วถ้าโดนปากก็คือถ้าทานี้มันจะไม่หลุด
เฮ้ย
ฮะ
มันจะอะไรนะ
ฮะ มันยังอยู่ยังอยู่เพราะมันแบบติดทนนาน
อ่า
คือฝนเลย
หมายถึงว่า rain เนี่ยเนี่ยใน rain เนี่ย
พี่โฟพี่โฟเครียดแล้วพี่โฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือฝนไม่หลุด
คือจริง ๆ ถ้าเราไม่เลีย
ฮะ
ฮะ อีกทีสิ คือผมเอาจริงผมเป็นคนชอบชอบแบบติดเลียปากหมายถึงว่าแบบ
อ่า
อ่า
เวลาเขินๆหรือเวลาอะไรจะเลียปากแต่ว่าอันเนี้ยมันมันติดแบบเนี้ย
เรียงไง
เรียนไงพี่ไทย
แบบเนี้ย
อ่ะ
อ่า เมม เออเม้มเลียนั่นแหละแล้วแบบว่าพี่ๆช่างก็ต้องเติมบ่อยแต่พออันเนี้ยคือเติมรอบเดียวแล้วก็ยังอยู่
แล้วฝนเมื่อกี้หาย
อ่า
แล้วสรุปเกี่ยวอะไรกับเรน
ไปไหนอะ
ก็ผมว่าแบบเหมือนตีต่างให้กับฝนกับเหมือนก็แบบเหมือนฝนตกแล้วมันโดนโดนปากเราไงมันก็แบบคล้ายๆกันนะ
อ๋อเหมือนมีฝนพรำอยู่บนปากมีความชุ่มชื้นอะไรแบบนั้น
แล้วใช่ ใช่ครับ yeah ก็เบอร์
เก่งมาก
เบอร์สิบสี่เนี่ยคือแบบว่าเดี๋ยว
แล้วนี่
ครับผม
yeah
ขมวดจะมีความหมายเลยอ่ะ นี่ตอนแรกกะจะเล่นว่าฝนตกก็คือฝนยังอยู่แต่ลิฟต์ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
ลิฟต์อยู่โอ้ทนสุดเลยลิฟต์อะ
ลิฟต์อยู่ เออ
โอ้นั่นแหละเหมือนแบบเป็นเป็นสีที่เหมือนฝนพรำมีความสุขอยู่บนปากโอเคนะไทย
yeah ครับ yeah โอเคครับพี่ดาว
<laughs> เราพยายามช่วยกันอยู่นะคะตอนนี้ <laughs> อ่ะไปต่อที่ใครกันดีฮะ
มา ฝั่งนู้นครับ
นี่ครับ
พี่เอกคะพี่เน็ก
ครับผม ของผมเบอร์สิบเจ็ดครับผม Show Me ครับผมก็
ครับ Show me
ตอนตอนที่ได้ยินว่า Show Me อ้อเดี๋ยวบอกสีก่อนมันก็จะเป็นแบบเอ่อเมื่อกี้ผมถามพี่มิวพี่ช่างแต่งหน้ามาว่าอันเนี้ย
อืม
มันคือสีอะไร
แล้วเขา
แบบว่ามันมันคือสีอะไรเขาบอกว่า มันเป็นเหมือนแบบสีสีส้มๆ
อ่า
แล้วผมก็มองส้ม
ผู้ผู้ชายจะมีปัญหาเรื่องนี้จะไม่เหมือนผู้หญิงที่จะสามารถแกะแบบออกได้
ใช่ผมผมก็แบบยังแยกไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดแบบดูแบบใช้ความคิดแบบของตัวเองผมก็จะคิดว่าแบบเออมันก็ดูแบบ ก็น่าจะส้มแหละแล้วแต่มันก็ดูออกพีชพีชหน่อยใช่แต่ว่ามันจะไม่ได้ก็ดูมีความแบบนูดๆอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้เท่าของจั๋งครับผม แล้วก็ตอนที่ได้รู้ว่าชื่อ Show Me เนี่ยก็คิดอยู่ว่า Show Me คือ you show me หรือว่า I show หรือว่า I show ความเป็นตัว me ออกมาให้ you ได้เห็น
เอาละ
ก็อันนี้ก็ลองเอาไปคิดเล่นๆ
เขาทำการบ้านมา
ถ้าเป็นเน็กนี่คิดว่าไงครับใน Show Me เนี่ย
ผมว่าผมก็อืมก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่วันว่าผมจะคิดวันไหนมันก็แบบ it's my mind นะครับผม
แล้วแต่วันว่าใครอยากโชว์
เออ
ครับผม
ก็อยากจะ show me หรือว่า show me เออเออช่างเถอะเนาะแต่สีนี้สวยจริง อันนี้อยู่บนปากหนูไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันสวยพี่ดาวเป็นคนชอบสีนี้มากสีแบบส้มพีชอะแบบอุ้ยจริงเหรอคะพี่ดาวเอานะพี่ดาวเอาหมดนะของของของปีอ่ะพี่ดาวเอาหมดนะลูกมันช่วงต้นปีงานยังไม่ค่อยเยอะ
แต่สีของเน็กพี่นายว่ามันมีความแบบคล้ายๆของไทยแต่ว่าอาจจะมีความไปส้ม
ใช่ ส้ม กว่า
ใช่ไหม
เออ
เป็นไรอ่ะ
คิดคัดอะไรกันเธอ
ก็บอกว่าสีมันก็คล้ายๆกันหมด
เออ
คือจริงๆต่างต่างเอ้ยต่างความเข้มความอะไรอย่างนี้แต่ว่าเป็นแบบ base เดียวกัน
ใช่
แยกถ้าแยกออกจริงคือของจั๋งที
เออ
จะมีความสีน้ำตาลหน่อย
ใช่
อ่ากับของ Peemwasu ที่จะแบบแดงแรงฤทธิ์เหมือน
แดงโน่เป็นฮัก
เออ
ผมพีชครับ
ฮัก
ก่อนเลยครับ
ฮักสีเขียวครับคุณพี
โอเค
อ่าโอเคมาทางนี้น้องฮาร์ท
พี่ฮาร์ทครับ
หนูสีอะไรครับ
ครับผมของผม สิบเอ็ด ชื่อสีว่า เอ็ม วี พี ครับ
อ้าว
เฮ้ยย่อมาจากอะไร
ไม่ใช่ เอ็ม วี พี ธรรมดาแล้ว เอ็ม วี พี แล้วมีเครื่องหมายตกใจข้างหลังด้วย
เอ็ม วี พี
ย่อมาจากอะไร เอ็ม วี พี อ่ะ
ส่งมาเร็วเกิน
คุณเล่นเกมบ่อยไงก็เออ เอ็ม วี พี
เดี๋ยวมันจะพูดมันจะไม่ตลกเอา
รู้สึก proud ไหมที่แบบชื่อสีเรามันดูยิ่งใหญ่มาก
เอ อ
มันเหมาะกับผมอยู่แล้ว
นี่
เพราะเราทำไม
เราทำไม
เราเก่ง
ตรงตัว
แต่ว่าเรื่องที่ไม่เก่งตอนนี้คือผมแยกสีลิปไม่เป็นผม
เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะเก่งขึ้นลูก
จริง คือผมเมื่อกี้หันไปถามอยู่ว่า อันเนี้ยเรียกว่าสีอะไร คือน้องบอกเอ้ยไม่ใช่อลัน อลันบอกว่าสีชมพูตุ่นตุ่น
อ่า
เข้มกว่าเรา
ถ้ารู้จักคำว่าตุ่นตุ่นนี่แสดงว่าเริ่มเก่งแล้วนะ
เฮ้ย นี่ไง
อลันบอกอลันบอก ผมก็ถามว่าตุ่นตุ่นนี่
แปลว่า
คืออะไร
อันจริงถามว่าตุ่นคืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตุ่นมันคือเหมือนแบบสมมติว่าเป็นชมพูตุ่นมันจะมีความติดน้ำตาล
ติดน้ำตาลหน่อย
น้ำตาล
สมมติตุ่นตุ่นนี่แปลว่าอะไร
ตุ่นตุ่นนี่อร่อยเลย
ไข่
อันนั้นมันตุ่นปะ
เออ
เฮ้ยมันหลอกกันทำไมอ่ะเมื่อกี้จั๋งทีเล่นอยู่นะคุณรู้ไหมเมื่อกี้ได้ยินไหม
ผมแต่ว่าใดๆคือผมผมชอบผมชอบอันนี้ผมผมไม่รู้ว่ามันจะนิยามสีนี้ว่าอะไรแต่ผมชอบ
อ่าเพราะว่ามันคือ
เอ็ม วี พี
เก่งมากค่ะ
ย่อมาจาก
Man of the Match ไป
อ่าโอเค
ขอบคุณ
ไม่ส่งมาจัง
เออ อ่ะ
อ่ะฝั่งนู้นครับ ตาใครแล้วนะ
ผมอะฮะผม
Khunpol
ครับผมผมเบอร์แปดครับ Candy ครับผมเป็นสีแบบสีหวานๆเหมือนปากผมครับพี่ คือเอาจริงผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่นั่งถามน้องเอเหมือนกันว่ามันคือสีแดง
โอ้แต่สีสองสีที่นั่งอยู่ข้างกันคือคล้ายกันมาก
มันมันคล้ายกันมากๆแต่หมายถึงว่าของผมจะมีความแดงกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่ไม่ไม่ตุ่นเท่านี้
ไม่ไม่ตุ่น
ไม่ตุ่นมันแบบอยู่อยู่ตรงกลางระหว่างเรากับพีม
Yes
เออ
เรียกว่าตู่
ตู่
ตู่
ตู่เริ่มไม่ใช่แล้ว
ดีเหรอ
เริ่ม create เริ่มไม่ใช่สี
ครับผมก็ก็เหมาะกับคนแบบว่าชอบความแดงๆขึ้นมาหน่อยก็เลือกเลขแปดนะครับแคนดี้
แต่ชื่อหวานหวาน
หวาน
ชื่อหวานๆครับ
เออ
คิม Jinwook ครับ
ครับ
สีอะไรครับ อะไรครับ
ดีๆนะ
เอ่อของผมเลขเจ็ดครับ ก็คือมีชื่อว่าตรงตัวเลยฮะ seven
เฮ้ยรอบที่แล้วผมได้ผมได้เบอร์เจ็ดแบบเนี้ย
จริงเหรอ
เออเซเว่นเหมือนกัน
เออ ดีดีดี
โอเค
ชอบพยายาม
คุยด้วย
เออ
ครับก็จริงๆ สีนี้จะออกแนวแบบชมพูชมพูหน่อย ก็สีก็สวยเหมือนปากผมนะฮะ
หรือจะเกลียด
ดี
ดีดี
ดี
ดีนะ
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 ก็ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องซื้อครับ
เซเว่น
เซเว่นเลขเหมือนโรนัลโดเลยครับ
เออ
อะไร
สู้
สู้มาได้ยังไง
อ่ะถึงใครแล้วนะ
ทางนู้นทางนู้น
เดชาวัฒน์ครับเดชาวัฒน์
อ่ะโอเค
เดช
คอปเปอร์ครับ สีเบอร์สิบนะครับ เบอร์เดิมเหมือนครั้งที่แล้วเลย แต่ว่าเปลี่ยนชื่อครับ รอบนี้ชื่อว่า Summer ไม่ใช่
เมสซี่เหรอเมสซี่
เราเล่นครับ สีสีเบอร์สิบนะครับ
ครับ
Summer นะครับ คือสีนี้เนี่ยเปอร์ถามพี่มิวช่างแต่งหน้าเหมือนกันครับว่าว่ามันคือสีอะไร
ค่ะ
พี่ก็บอกว่ามันมีความแบบชมพูแบบสดชื่น
cool tone เนาะ อันนี้เป็น cool tone หน่อย ชมพู cool tone งงงงงผู้ชายงงว่า
ใช่ ใช่
cool tone เออ
แบบว่ามันจะรู้สึกสดชื่นเพราะว่าบางทีเวลา cool tone เนี้ยมันจะชอบหนาว ซึ่งผมรู้สึกว่าลิปลิปสี
cool tone
คุณบอก summer
ฉีกฉีกเลย
แม่นั้นโคปะ
อ่ะ cool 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 ก็ได้เหมือนกันมันเป็นโทนสีแบบเย็น
summer summer
แต่ชื่อ summer เอาคุณรู้ไหมว่ามันสามารถทาได้ทั้ง summer ทั้ง cool
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
ฤดูใบไม้ผลิ
คุณฟังก่อนสิ summer กับ cool เนี่ยมันเป็นสิ่งตรงข้ามกันขั้วตรงข้ามกัน
นักเรียนได้ปะ
ฮะคุณอย่าเพิ่งตัดสิ summer กับ cool เนี่ยมันเป็นข้อขั้วตรงข้ามกัน มันสามารถใช้ร่วมกันได้
ๆอ๋อ
ใช่ครับผม
รู้เป็นค่ากลางนะ
เป็นค่ากลาง
โอ้ยชอบว่ะ
ดีอ่ะ
นักเรียนใช่ไหม
นักเรียนใช้ได้ไหม
ครูใช้นักเรียนใช้
นักเรียนได้ป่ะ
ยังยังครูครูใช้ได้เหมือนกัน
อ่า
อาจารย์อย่างเงี้ย
spring spring ฤดู
สปริงนี่เหมือนเหมือนเอ่อยางยืด
อ่า
อุ้ยคุณไปไกลอยู่นะ
อะไรวะ
ต่อดีกว่า
ต่อเลยดีกว่าครับ
อ่ะมาที่อลันครับ
อ่าครับผมก็ของผมคือเบอร์ห้า feeling
ครับ feeling
feeling ครับ
แบบว่า
แบบว่าแบบว่าอู้
<laughs> Feeling แบบว่าอู้
แบบว่าอู้นะครับอ่าชื่อชื่อลิปคือ feeling feeling เฉยๆไม่มี G
feeling
เวลาพูดเรียกชื่อก็อาจอาจจะแบบไม่ต้องเน้น G มากแบบว่า
อ่า
feeling
โอ้ย
อะไรอย่างงี้
feeling
เออ
feeling
เวลาทาทาสี
feeling
feeling แล้วมันให้ feeling ยังไงบ้าง
เออ
มันแบบทาเสร็จแล้วรู้สึกแบบอู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับผมแต่ว่าสีของอลันก็จะมีความตุ่นตุน
ครับ
ผมเพิ่งรู้จักคำนี้เมื่อ
ตุ่นอีกแล้ว
เมื่อประมาณ
เมื่อกี้
เดือนที่
เร็วเกิน
เมื่อประมาณเดือนที่แล้วตอนที่เราถ่ายโฟร์ทูกัน
เออ เออ ครับ
อ่ะ
เดือนเดือนสองเดือนที่แล้ว
อืม
ก็เพิ่งรู้จักคำว่าตุ่นนี่แหละว่าแบบว่าสีตุ่นตุ่น
แต่อันนี้ตุ่นจริง
อ่า
นี่ตุ่น
อันนี้คือตุ่นแบบชัดเลย
เก่งมาก
ผมรู้สึกว่าความตุ่นเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกวัน
ใช่
อ่า
เพราะว่าบางทีเราแบบอาจจะไม่ได้แบบออกแต่งหน้าเต็มหรืออะไรขนาดนั้นไงแล้วถ้าเราแบบทาสีแบบเอ่อเข้มไปมันก็อาจจะดู
อ่า อ่าฮะ
แปลกเราเลยต้องแบบเลือกอันนี้ที่แบบ
เป็น everyday
match everyday look everyday look
อาจจะไม่กระตกกระตากมาก
เออ
ใช่ครับ
เก่งมากเก่งมาก
ครับและคนสุดท้ายครับ
ใช่
เอ เอครับ
น้องเอเอลูก
ครับผม ก็ของ เอ เอ ก็สีชื่อว่า D-Day นะครับ เบอร์สาม D-Day
D-Day ครับ
D-Day มันเป็นแบบสีแดงๆ
D
อมชมพูนิดนึงนะครับ คล้ายๆของพี่ขุนแต่ว่าจะแบบอ่อนกว่าของพี่ขุนนิดนึง
อ่า
ใช่ รู้สึกว่าเป็นสีที่แบบใช้ง่ายนะครับ แบบว่าใช้ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือตุ่น
อันนี้อันนี้คือตุ่นหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ตุ่นไหมครับ
เอ้ยตุ่นไหม
พี่พี่แนนพี่ดาว
อันพี่เราว่าอันนี้ก็ติด
มันไม่ค่อยนะ
อันนี้เหรออ่ะเราเริ่ม <laughs>
เอาเหรอ
อ้าว เห็นไม่เหมือนกันแล้ว
ตุ่นตุ่นเราไม่เท่ากัน
เออพี่แนนว่าอันนี้มันดูมีความแบบสดใส
เอาละ
อ๋
เออ
มีความติดนีออนนิดนึง
อ นีออนด้วย
เออ
นีออนเลยเหรอ
นิดนึงนิดนึงแบบ
อืม
หยอดลงไปหยอดนึง
หยอด
ใช่
นีออนว่ะ
มันจะแบบทำให้ปากเราดูแบบป๊อปขึ้นเป็นดีเดย์อ่ะใช้
ป๊อป
อ่า
วันดีเดย์
อ๋อ
วันที่ดี
เออแต่อันที่ตุ่นที่สุดคือของสักทีพี่เดาว่าอันนี้
ดีนะ
ตุ่น
คืออันนี้คือตุ่น
อันนี้คือตุ่น
ตุ่นสุดอืม
ตุ่นวะ
แต่ว่าจริงๆผมว่า
ตุ่นตุ่นตุ่น
ยังไม่ตุ่นยังไม่ตุ่น
ผมว่าหลังจากเนี้ยเราอย่างตอบคำถามพี่ฮาร์ทที่บอกว่าแยกสีไม่ไม่ออกใช่ป่ะ
เออ
ถามเหรอ
คือผมว่าฮะ หมายถึงว่าหลังจากเนี้ยเราแยกออกแล้ว
ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าอย่างของ Jinwook นี่ชมพูอะไรชมพูเบอร์เจ็ดอย่างของพิมพ์ชมพูอะไรชมพูเบอร์แปดก็คือ
ไม่ผมแดงครับ
เหรอ
อ่า
ผมแดง
ก็อันนี้
ก็คือเราแยกออกแล้วไง
อ่า
เออให้เขาดูกันแหละ
อ่า
ก็คือแบบแต่ละคนก็ชมพูเบอร์สิบสี่อะไรเงี้ยมาร์คก็ชมพูเบอร์หนึ่ง
อ่าอ่า
หนึ่ง
อ่
น่ะ
โอเค
าโอเค
แยกออกแล้ว
เอาเป็นว่าเราได้รู้กันครบแล้วสิบสองสี
อ่ะ ใช่นี่คือสิบสองสีของ
ครับ
สิบสอง Presenter ของเรานะคะ แล้วก็เอ่อครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีการแชร์เบื้องหลังความสนุกสนานการร่วมงานกับ
ครับ
โฟร์ ยู ทู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อหลุดลงภาพอะไรใดๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งนี้มันมีอะไรแบบนี้แชร์ไหมคะ หรือว่าเป็นประสบการณ์อื่น สนุกสนุกเบื้องหลัง มีไหมมีไหม
เมาเพื่อนก็ได้ลูก
เรื่องตั้งเวลานี้เราน่าจะเป๊ะกันหมดทุกคนเลยเนาะ
ตั้งเวลาเป๊ะครับ
ไม่มีแบบครั้งที่แล้ว
ใช่ไหม
แล้ว
ใช่ใช่ไหมครับคุณณัฐกิจชาติดารา
หลูเรียกเต็มเลย
ผมวันนั้นผมก็ไม่ได้พลาดคนเดียวครับ
พี่โฟพี่โฟ
พี่โฟ
พี่โฟก็พลาดพลาด
เออ
เออแต่ว่าครั้งนี้คงจะเป็นความเหมือนแบบคุ้นเคยไหมเพราะว่าเราเคยร่วมงานกับพี่โฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
ชิว
สิ่งสิ่งที่ต่างไปอาจจะเป็นแบบตัว product แต่ว่าสิ่งที่เหมือนเดิมก็คือแบบว่าการทำงานที่อบอุ่นแล้วก็เป็นงานที่สนุกสนานในกอง
ครับ
ผมผมเรียกพี่เขาว่าอาจารย์ทุกคนเลยผมเรียกจารย์หมด
เออเพราะอะไร
อาจารย์โฟรู้สึกว่าเท่ดีครับที่ไทยชอบเรียกเหมือนกัน
ใช่เรานับถือไงครับเวลาเรานับถือเขาจะเรียกว่าจาน
จาน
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 จานเหมือนแบบคุณครูใช่ครับ
สักพักหนึ่งค่ะเรียกจานแนน
จานแนนจานดาวอย่างเงี้ยครับ
จานดาว
เออก็ได้ได้อะไรเรียกได้หมดยกเว้นแม่ลูกได้หมด
แล้วเขายังเลี้ยงดูปูเสือเราอย่างดีแม่น้ำถึงขนมถึง
เออ
แน่นอน
คือตอนตอนไปถ่ายนี่คือแบบเอาตุ๋ยเลยอะครับหมายถึงว่าแบบกินเยอะมากเพราะว่าแบบ
ตุ๋ยด้วยแก้มตุ๋ย
แก้มตุ๋ยแก้มตุ๋ย
คือหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เราจะไปกองครับเราพี่ๆเขาแบบส่งมาให้เลือกอาหารเลยว่ามื้อเที่ยงกับมื้อเย็นอยากจะกินอะไร
โอ้ย
แล้วเครื่องดื่มอยากจะกินอะไร
แล้วเรา
แล้วพวกเราก็
ว่าอยากอยากจะกินอะไรก็ไปหาเอาเอง
ไม่ใช่
เตรียมให้
เตรียมให้เตรียมให้เลย
จัดหามาให้อย่างครบอย่างดี
จานจัดให้
แล้วก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนเปิดปีใหม่นะครับ ก็ทำงานกับโฟร์ยูทูเป็นงานแรกนะครับ
เฮ้ย
ใช่ แล้วปีนี้เนี่ยก็เป็นงานแรกที่ได้เจอ BEUS ทุกคนด้วย
เออ
เรียกว่าเป็นความบังเอิญหรือพรหมลิขิตก็ไม่รู้
เออเรานี่มันเจ้าบทเจ้า
ส่วนปีหน้าก็
ปีหน้า
ฝากด้วยนะครับผม
ปีที่สามเนาะ
เออ
อ่ะโอเคเราคุยกันพอประมาณเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าค่ะ
จัดไปครับ
ชื่อเกมว่า This or That นะคะ เราจะมี สี่คำถามให้น้องๆเลือก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งเลือกตอบคำถามรอบละ สาม คนนะคะ รอบแรกพี่แนนพี่ดาวดูจากคำถามแล้วขอจิ้มเลือกเลยละกัน
ใช่
ว่าจะ